สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันที่ 16 มิถุนายนฮานอยวันพฤหัสนะครับผมฮานอย 3 แถวครับแถวแรกนะครับ ปกติครับ 86 มากับ 7912 นะครับผมแถว 2 ครับ 56 มากับ 2149 นี้พิเศษนะครับแถวที่ 3ฮานอย VIP นะครับ 50 มากับ 9127 3 แถวตาม 4 หน่อยนะครับดึงเด่นนะครับวันนี้เด่นมันก็ แอดขอดึง 86ส่วนตัววันนี้ชอบ 8 เนาะ 86 ครับมากับ 5 นะครับ 2 ชนนะ1 ชน 9 ชน 8 มา 86 ครับ 85 82 81 89 นะครับวันนี้เลขมันชนหมดเลยเนาะ แล้วก็มา 5 มานะครับ 5 2เอาไม่ใช่ 6 มา 6 5 นะครับ 6 2 6 1 6 9 หลัก104ครับ 486 นะครับผม 485 482 481 489 นะครับ 465 ครับ 462 461 469 นะครับ 3 หน่อยเนาะเน้นไปที่ ขอเน้น 8 นะครับ เน้นไป 85 นะครับที่ชนเลยมี 8219 เนาะ 82 ครับ 81 แล้วก็ 89 นะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับวันพฤหัสก็ ชุดเน้นก็ 4 ชุดนี้นะครับ 485 ครับ 482 481 489 ครับสวย นะ เป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับคนที่ชอบและติดตามแนวทางหวยฮานอยของแอดมินแทนนะครับเมื่อวานนี้ชุดเน้นมาหมดเลย 3 ชุดนะครับ14 16 13 เนาะเมื่อวานนี้ก็โชคดีกันไป 3 ตัวแตกตรงที่ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ413ฮานอยปกตินี่เกือบแตกตรงนะครับหลักร้อยพลาดนะครับ แล้วก็ฮานอยพิเศษเข้าชุดเน้น14เนาะมาหมดทุกชุดโชคดีครับสำหรับแนวทางวันนี้ครับ